หรอ พี่ชื่อสวยๆเหรอ อ่าสวัสดีค่ะพี่สวยสวย อืม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อะไรเหรอคะพี่อะไรเหรอ พิมพ์มาหนูอ่านไม่ทันเลยอะ อ่านหนังสือไม่ทันยังเห็นตัวในจัง ตัวในสีอะไรนะเดี๋ยวให้ดู พี่ฉันชอบดูขอบคุณค่ะ ตัวในสีดำนะคะพี่ ตัวในสีดำ พี่ฉันชอบดูขอบคุณค่ะอาริกาโต อาริกาโตโกไซมัส คอนนิชิวะค่ะ เอาให้ดูแล้วนั่นแหละข้างในก็มีแค่นั้นข้างนอกก็มีแค่นี้ ฮะ มิสเตอร์เอ็กโอ้ยตายแล้วตายแล้วขอบคุณค่ะ ว้าว หนูตกใจหมดเลย หนูตกใจหมดเลยเดี๋ยวหนึ่งหมุนนะคะ หนึ่งหมุนนะคะมิสเตอร์เอ็ก พี่ฉันชอบดูขอบคุณค่ะ โอ้ ขอบคุณนะคะ แหม่น่ารักจังได้ twerk นะคะพี่ ไม่ต้องเปิดเพลงก็ได้เนอะ twerk I love you ค่ะ อุ้ยเล่นได้ twerk เลยแหละ มีกล้ามนิดนิดมีกล้ามนิดนิดนิดนึงค่ะ อ่า ได้แล้วได้ twerk ไปแล้ว หนุ่ม twerk ไม่เก่งอะปวดหลัง เดี๋ยวซ้อมใหม่ซ้อมใหม่เผื่อได้อีกปึ๊บ ปึ๊บ อ่าได้อยู่ได้อยู่ Thank you ค่ะ PRK